สวัสดีค่ะ สวัสดีพบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะ วันนี้ไปดูแม่ดอกรักนะคะ เขาเล่นทำอะไรนะคะ วันนี้ เขาทำอะไรกัน โอ้ย วันนี้แม่ดอกรักอาบน้ำเล่นน้ำแล้ว ดูได้เล่นน้ำหน้าตา สดชื่นเลยนะคะนี่โอ้ยสบายเนื้อสบายตัวแล้วได้อาบน้ำนะคะ ไม่ได้อาบมา3 วัน นะคะนี่แม่ดอกรักหงุดหงิดมากเลยนะคะ หงุดหงิดเป่า งวงทั้งวันทั้งวันเลยนะคะนี่ เอาดินเอา งวงนะคะ เป่าใส่ตัวเองนะคะนี่ คงจะคันนะคะว้าบเป่าอีกแล้ว เอาสวัสดีค่ะก่อนเลยลูกสวัสดีจ้าก่อน สวยๆ สวัสดีค่ะเป็นไหมวันนี้ ปึ๊บ จ้าก่อนลูก ไม่จ้าแล้วไม่จ้าแล้ว <laughs> เล่นอะไรเนะ ปล่อย มาเลย พอแล้วรดน้ำนะ ถอย ถอยวันนี้ดื้อแท้วันนี้ฮะ วันนี้แม่จะบ่นแล้วนะ โมโหแล้ววันนี้ โมโหแล้ว เล่นอะไรไม่รู้เลยแม่ดอกรักเนี่ย พอแล้ว วันนี้เล่นอะไรโยนอะไรใส่แม่ฮะ วันนี้แม่โมโหแล้วเด้อ โมโห แล้วเด้อไหนเด้อ พูดไม่ได้เลย เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาโมโหแล้วนะ โอ้ยเล่นอะไรแม่ดอกรักดู ท่านอนก็มี เล่นเหมือนเด็กๆเลย ดูตมดู เล่นดินเหมือนเด็กๆวันนี้จะทำความสะอาดเสร็จไหมแม่ดอกรักเนี่ยฮะ พูดก็ไม่ได้โยนใส่ เดี๋ยวนี้อารมณ์แม่ดอกรัก จะ หงุดหงิดนะคะจะอารมณ์ร้อนสักนิดนะคะเนี่ย เอาเล่นน้ำไปเลย มองหน้าก็ไม่ได้แล้วแม่ดอกรักตัวนี้เป็นนักเลงแล้วแม่ดอกรักเนี่ยมองหน้าก็โยน ของใส่แล้ว โอ้ยเนาะ ดูทำดูทำ เอาอ้อยไหมแม่ดอกรักจักลำหน่อย ให้รางวัลให้รางวัลวันนี้ รางวัลคนสวย วันนี้ลงอ้อยให้แม่ดอกรักซื้ออ้อยให้แม่ดอกรักนะคะเนี่ย วันนี้ให้รางวัลแม่ดอกรักแล้ว ได้ เห็นของหวานดูตาโตแล้ว ตาโตแล้ว หิวหิวมากเลยขอกินหน่อยอ้อยขอกินหน่อย ดู ตาโตแล้วเห็นของอร่อยนะคะมาเอามานี่เนาะ เอามานี่แม่ดอกรักนี่ทำยังไงฮะ จะให้อ้อยหรือไม่ให้นะ จะเอาไหมลูก หวัดดีสวยๆหน่อยสิ หวานๆเอ้ยมีของกินก็ดู ของกินก็พูดหวานเลย เอ้ยดูสวัสดีใหญ่เลยนะคะได้อ้อยเห็นอ้อยอ้าวหวัดดีไหมหวัดดีไหม ดีหวานๆสวยๆเอ้ย เห็นของกินนะคะนี่อ้อนกินแล้ว อ้าวเห็นของกินนะคะถ้าไม่มีของกินก็โยนเห็นของกินก็สวัสดีขอใหญ่เลยสวัสดีหน่อยสวัสดีอีก ดีหวานๆหน่อยเอาเร็วๆงอนแล้วจ้าก็เร็วสวยๆเอาจ้าก่อน ไม่ทำแล้วสวัสดีหลายครั้งแล้วไม่ให้กิน เอาเดี๋ยวนี้แม่จะให้เอา สวัสดีหน่อยแล้วจ้าที่สวย ให้รางวัลแม่ดอกรักแล้วนะคะนี่ อ้อยหวานๆนะคะ เอามาอีก ใส่ก๊กรักไว้ ดูนะคะฝนมาแล้วนะคะมืดมาแล้วแม่ขาเนี่ย มืดมาแล้วนะคะวันนี้ เมื่อคืนนะคะไม่ตกวันนี้อากาศฟ้าเป็นน้ำมาแล้ว ฝนมาแล้วนะคะนี่ ไปใส่กกหลักเอาสร้างไปผูกกัน ลักเดิมนั่นละ โอ้วันนี้ได้อาบน้ำสบายตัวแล้วนะคะคงจะได้กินหญ้าเยอะก็คงจะนอนหลับฝันดีแล้วแม่ดอกรัก 3-4 วันนะคะเป่างวงทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะนี่ ก็แม่ดอกรักเป็นคนขี้ร้อนนะคะ คนขี้ร้อนอยากเล่นน้ำ นี่ข้างล่างนี่ข้างล่าง เอาตัวยาวหน่อยแม่เด็กก้อหูนั่น อาบเสร็จแล้วก็จะเอาแม่ดอกรักเข้ากกหลักแล้วนะคะนี่ เอาเรียกไปเรียกช้างไปข้างนอก เรียกช้างไปข้างนอก เรียกช้างออกไปข้างนอก สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แม่ดอกรักคนสวยของเรานะคะ วันนี้สุขภาพดีแล้วนะคะ ถ่ายเป็นก้อนแล้วกินเก่งแล้วนะคะ นอนหลับฝันดีแล้วแม่ดอกรักนะคะนี่ วันนี้เอาน้องอาบน้ำเย็นๆสบายนะคะ จะเอาข้าวกกหลักแล้วนะคะ ข้าวกกหลักเพราะว่าอากาศมืดมาแล้วฝนจะตกแล้วนะคะนี่ ไปแล้วไปแล้ว สาวตูดใหญ่ไปแล้ว ไปเล่นน้ำก็สบายตัวแล้วนะคะ อากาศมืดมาแล้วนะคะนี่ เหมือนตอนกลางคืนเลยนะไม่มี ดูฟ้าคะนองนะคะ เพราะว่าพายุเข้าแรงนะคะ วันที่26 25 26บางทีน้ำก็จะท่วมเข้าไร่นาแล้วนะคะ ที่หมู่บ้านของเรานะคะนี่เพราะว่าน้ำมันก็เต็มฝั่งเต็มตลิ่งหมดนะคะ ก็จะล้นเข้าไร่นาชาวบ้านแล้วนะคะนี่ท่านไร่นาใครอยู่ที่ ใกล้ๆฝั่งแม่น้ำมูลน้ำชีนะคะ ปีนี้เขาว่าฝนจะตก เยอะแล้วก็น้ำจะขึ้นเยอะนะคะกว่าปีที่แล้วมาน้ำก็ท่วมหมู่บ้านหมดเลยนะคะท่วมป่านาป่าข้าวนะคะ หมดเลยนะคะนี่ปีนี้คงเขาว่าจะมาท่วมอีกแล้วนะคะ ปีนี้ถ้ามาอีกก็คงจะ ไม่มีข้าว ไม่มีพันธุ์ข้าวแล้วนะคะ เพราะว่าปีนี้ก็ได้ซื้อพันธุ์ข้าวได้หว่านนะคะ ถ้ามาปีนี้ก็ ไม่มีพันธุ์ข้าวอีกแล้วนะคะนี่ ปีนี้ก็ซื้อพันธุ์ข้าวเยอะเลยนะคะ พันธุ์ข้าวก็แพงด้วย วันนี้ก็มา ถ่ายคลิปให้แม่ได้ชมนะคะ แม่ดอกรักของเรานะคะนี่ว่าน้องก็สบายดีขึ้นแล้วนะคะ แม่ขาไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ น้องก็สบายดีขึ้นแล้วนะคะ สุขภาพดีแล้ว วันนี้อาบน้ำตัวดำปึ๊ดเลยนะคะนี่สระผมอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้น้องเย็นสบายนะคะ เล่นน้ำแล้ววันนี้นะคะนี่ ไม่ได้เล่นมา2-3 วันนะคะ แม่ดอกรัก คงจะคันเนื้อคันตัวนะคะ วันนี้เล่นน้ำใหญ่เลยนะคะ ดูได้เล่นน้ำก็มากินหญ้าสบายแล้ว คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ดอกรักด้วยนะคะ สวัสดีจ้า